สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์รัฐบาลไทยชุดล่างอย่างเดียว
ครับสวัสดีครับ ครับครับครับรออยู่เลย
<laughs>
ต้องขอโทษ FC เด้องวดที่แล้ว มั่นใจ52แต่มันไม่เข้าเพราะว่าสูตรมันเข้าแต่เราจับผิด เนาะ
เข้าแต่จับผิดค่ะอาจารย์
ที่จับผิดจับผิด ถ้าจับถูกเนี่ยมันก็เข้าทุกงวดแหละ ถ้าเราจะเอาทั้งหมดอ่ะ มันเยอะ มันเยอะก็ไม่ไหวอะเนาะตั้ง39ชุดแบบเนี้ยเราจะไหวเลยมันเข้าดูแล39ชุดอ่ะมันก็ซื้อไม่ไหวกลับด้วยเท่าไหร่อ่ะ
อื ม
นั่นแหละจะส่งให้
เดี๋ยวอาจารย์ส่งมาเลยมีตัวตัดอยู่
แอดเจนางดู เดี๋ยวส่งให้เด้อ
ค่ะค่ะอาจารย์
ครบล่างอ่ะคิดแล้วจะตะลึงมันโลกตามันเป็นเลขตาทิพย์จริงๆ
โอ้จ้า
<laughs> จะเหลือเชื่อแต่ว่าอาจารย์จับไม่ถูก
อืม
จับไม่ถูก
มันก็หกมาเนาะอาจารย์ไปเลือกเอาสี่กับห้า หกมา
ขนาดเลขมันมีสีให้เรียกยังเรียกไม่ถูกเนาะมันมี
ใช่ค่ะ
งวดที่แล้วมันก็มี4 5 6
ใช่
7 8
แปดดับ
มันเรียกตัว
เออ
8 8มันจะไม่เหลืออะไรอ่ะเพราะว่า แต่เข้าเรื่องเลยเดี๋ยว FC จะ
ค่ะค่ะค่ะอาจารย์
รำคาญ <laughs> เราพูดกันไป
<laughs>
ให้เรามันรู้กันแล้วมันจะพูดกันเข้าใจอ่ะเนาะสนุกดี
ค่ะ ค่ะ
เอาเนาะเอาเลขติดบนเหมือนงวดที่แล้วเลยแหละงวดที่แล้วก็6 7 8
ติดล่างค่ะอาจารย์
เลขติดล่างเจอตัว เลขติดล่างนะงวดนี้นะเอางวดนี้นะ
ค่ะเลขติดล่างจ้ะ
เมื่อกี้พูดได้ด้วย งวดนี้มี1 2 3 9 0
อะไรนะคะอาจารย์
1 2 3 9 0
12390
ตัดศูนย์หรอกสี่ตัวมันต้องมาอยู่แล้วล่าง
อื
ตัดศูนย์เนี่ยไปเลยก็ศูนย์ดับ
ม ตัดศูนย์ ดับศูนย์ล่างนะคะ
ศูนย์ดับ ถูกต้องครับถูกต้องงวดที่แล้วดับ8 9อยู่เนาะ
ค่ะ
ดับนี่ดับศูนย์นะสี่ตัวมาอยู่แล้ว
โอเค
สี่ตัวนี่นะถ้าไม่มีเลขในสี่ตัวนะเอาประกบเลยได้เงินใช้เลยื
อ ม
มีเงินใช้เลยแต่อาจารย์จะจับให้สองตัวนะเลขวิ่งนะ
ค่ะ
วิ่ง2รอง9
วิ่งรูดที่สอง รองเก้า
ถ้า2มา จะมี92 2มาจะมี
92
52
52
62
62
72
72
82
82
12
12
นี่แหละถ้า2มาจะมีแค่เนี้ยมีแค่6ชุด
อื มค่ะ
แต่9มา9มาก็จะมี92 93 94
93 94
92 92 93 94
92 93 94
นะถ้า2มานะถ้า9มา
9มาค่ะ
แต่อาจารย์ชอบ2นะถ้าอาจารย์ชอบ 2วงกลมไว้เลย52
อืม
62 72เนี่ยนะ ไม่ต้องกลับนะเอาตรงๆเลยอาจารย์คัดมาจาก
52 62 72
อาจารย์คัดมาจาก49ชุดอะเหลือแค่เนี้ย
อื ม
49ชุดเหลือมาแค่เนี้ยเหลือมาแค่3ชุด
ค่ะ ค่ะ
4ชุด52 62 72วงกลมไม่นะ
52 62 72ค่ะวงกลมแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลมไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ต้องกลับเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้า ชอบ9ก็94ตัวเดียว วงกลม94ตัวเดียวถ้า9มานะ
ถ้า9มา94ตัวเดียว
มีแค่นี้แหละ มีเนี่ย ดับล่างก็บอกว่า0เนาะ
ศูนย์ค่ะอาจารย์ดับล่างศูนย์
เลขหน่วยล่างเลขคู่นะงวดที่แล้ว
โอ้หน่วยล่างคู่
แต่งวดเนี่ย คู่ไม่ได้บอกงวดที่แล้วไม่ได้บอก มันเข้ามาตลอดเนี่ยงวดนี้ทดลองดูว่าจะเข้าหรือจะถูกหรือเปล่า
อืม หน่วยล่างคู่ใช่ไหมคะ
หน่วยล่างเป็นเลขถูกต้องครับหน่วยล่างเป็นเลขคู่
หน่วยล่างเป็นเลขคู่
อาจารย์จึง52 62 72ไว้ไง
โอ้
เป็นเลขคู่
หน่วยล่างเป็นเลขคู่
ถ้า 94เอาเลขหน่วยล่างก็มี2 3 4หน่วยล่างนะ2 3 4
หน่วยล่าง
2 3 4
2 3 4
นั่นแหละเนี่ย3ก็ตัดไปเลยก็เหลือ2กับ4เนาะ
ค่ะ
เลขนั่นแหละนะมันมัดเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยอยู่ที่ว่าจะจับถูกหรือเปล่า2กับ9เนี่ยนะ
อืม จ้ะ
จับ2กับ9ก็โป๊ะเลยอ่ะโป๊ะแน่มันเนี่ย
<laughs>
มันมาอยู่แล้วเนี่ยตัด0ออกก็เหลือ9 1 2 3นี่ว่ะ
ค่ะ
มาอยู่แล้ว9 1 2 3 4เหลือมาอยู่แล้ว ก็ข้อมูลล่างก็มีแค่นี้แหละ
โอ้ค่ะ
ต้อง
ข้อมูลล่างนะคะ
คิดแล้วคิดอีก ถ้าเข้าก็จะคิด
อาจารย์มั่นใจใช่ไหมคะงวดนี้
มั่นใจมากเลยว่าอาจารย์ก็ซื้อตามนี้ไม่ได้คิดเลยอาจารย์ไม่ซื้ออาจารย์ซื้อนะงวดที่อาจารย์ก็ซื้อ
อื ม ค่ะอุ้ยเสียดายเนอะงวดที่แล้วถ้าจับหลักหกนี่คือ
โอ้มันก็เข้าอยู่แล้วแหละจับหกอ่ะ
60 เลย จ้า
เพราะว่าสูตรมันเข้าอยู่แล้วตัวประกอบมันเข้าอยู่แล้วจะผิดไง
ค่ะ
นั่นแหละ จะส่งครบล่างไว้ให้ดูอันเนี้ย เลขเด่นล่าง5ตัวก็ส่งไปให้แล้วเหลือครบล่างน้อยจะส่งครบล่างให้แล้วก็เด่นบนไปให้แล้วก็ครบบนนี่ยังไม่ส่งหรอกเดี๋ยวเด่นบนไปให้อย่างก่อนอย่างเดียว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขออนุญาตทบทวนตัวเลขค่ะอาจารย์คะ
มีแล้ว ครับผม
จ้าตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์วีระล่างอย่างเดียวนะคะ คลิปนี้ล่างอย่างเดียวเลขติดล่าง1 2 3 9 0ตัด0ออกเพราะว่า0ดับใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับศูนย์ดับ
ค่ะ ดับล่างนะคะ0ดับล่าง วิ่งลูดที่2 กับ 9 ใช่ค่ะ
วันที่แล้วก็ดับอยู่เนาะ วันที่แล้วเหมือนกัน
งวดที่แล้วก็ดับ 8ดับอยู่
ครับ
จ้ะวิ่งลูดที่2กับ9จะเน้นที่2นะคะ ชุดจับคู่มี92
ครับ
9 9 2 5 2 6 2 7 2 8 2 1 2ถ้า9มามี92 93 94อาจารย์เน้นให้ที่ติด2มี52 62 72ถ้า9มาคือ 94เม็ดเดียวนะคะ
ครับ ต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับด้วยตรงๆเลยคัด
อ๋อตรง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 ๆไม่ต้องกลับนะคะ
มาจากสุด จากใหม่ คัดจากมา49ชุดเลยนะ
อื
เหลือแค่นี้เหลือแค่4ชุดอ่ะ
ม ตรงตรง
<laughs> คัดมาแล้วล่ะ นะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ขอไป FC ก็แล้วกันเพราะว่าคัดมาเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละแค่4ชุดเนาะ
โอ้ค่ะอาจารย์
มั่นใจมั่นใจ
หน่วยล่างอาจารย์บอกว่าเป็นเลขคู่เนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ 2 2กับ4นี่ยังไงต้องมาแน่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
มาแน่นอนครับ มาแน่นอน
อืม
งวดที่แล้วก็0012งวดที่แล้วไม่ได้บอกไปไง012มาแน่นอนงวดนี้ก็สูตรเดียวกันน่ะ 2 3 4มาแน่
โอ้ค่ะ
ก็ถูกได้นะ ไม่ได้บอกงวดที่แล้วน่ะ
อืม
งวดที่แล้วจะได้ไม่ได้บอกไปงวดที่แล้ว 012งวดนี้2
จ้าจ้า
3 4มาอยู่แล้วล่างอ่ะ3 ตัวเนี่ย
2 3 4 โอเค
มาเยอะแล้ว
ค่ะ
ข้อมูลล่างก็มีแค่นี้แล้ว
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับครับครับโอเคครับ